สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้บ่าวเอมาหลิ้นบ้านต่างหลางเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้มาโดนเติบแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาก็คาเวียกคางานนะพี่น้อง มื้อนี้ว่างๆ เวียกก็เลยถือโอกาสมาเลยเนาะ เพราะว่าคันบ่มามื้อนี้ก็มื้อหน้าเฮาก็สิคาเวียกเนาะ กับปีใหม่ปีเมืองแล้วก็เวียกงานก็หลายขึ้นพี่น้อง กำลังแล้วข้าวก็เลยมา มื้อนี้เฮาเอาของฝากจากพ่อเครือเนาะ ของฝากจากเมกาพี่น้อง มาฝากทีมงานอินดี้เนาะ ว่าสิมีไผไปลุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอมาผู้เดียวเนาะ ขี่รถมาจอดไว้พังนะ โอ้ ย่างเพื่อสิฮอดพี่น้อง เมื่อยดีวะ ประมาณ 11 12 แม่นบ่ 10 กว่าโมงพี่น้อง ไปลุ้นกัน นี่แต่เขาสิอยู่เฮือนนะบ่เนาะ บรรยากาศน้ำเซโดน นี่ ตะกี้เขาข้ามเฮือเนาะ นี่ เดี๋ยวนี้ก็มีขัวแล้ว เดี๋ยวนี้ก็มีขัวแล้วพี่น้อง บ่าวเอก็เลยย่างเอา ส่วนว่าสากลมาเพิ่นก็บ่มา เพิ่นคาเวียกเพิ่นก็เลยมาผู้เดียวก่อนซะ นิว มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ นี่ ยังอีกอึดหนึ่ง ก็ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ โอ้ หน้าสตีฟเดี๋ยวแล้ววะ โอ้ หนักหลายเว้ย แม่นเว้ย น้องตีบอยู่ ไปพี่น้อง นี่ก็มอสิฮอดแล้วละ มื้อนี้สิมีไผมาแหน่ก็รอลุ้นกันเนาะ ว่าไผสิได้เนาะ มันมีไม้เซลฟี่อันหนึ่ง แล้วก็ขาตั้งกล้องอันหนึ่งเนาะพี่น้อง บ่าวเอไปเอาวานนี่เนาะ กับบ่าวสากล บ่าวเอก็ได้เลือก เมื่อได้เลือกก็แหละ เพิ่นย้ายมาให้มันครบคนแล้วเนาะ เพราะว่าได้คนละสองอัน บ่าวเอกับบ่าวสากลเอาแล้วเนาะ ไปเบิ่งในช่องบ่าวสากลเด้อพี่น้อง โอ้ย ใครแน่บ่เห็นบ่แดด บอบบี้อยู่บ่เนาะ บอบบี้ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้ว หลายปีแล้วบ่จัก ฮอดแล้ว โอ้ย น่าใส่บาตรอยู่ เอว เอว โอ้
อีหยังเฮ้ย เขาก่ຽວເຂົ້າຢູ່ທາງນະ.
ເຂົາກ່ຽວເຂົ້າຫວາ? ເອີ ເຂົາໄປພຸ້ນນະ.
ຍັງ. <laughs> ສະບາຍດີ ເອົາ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດ້.
ຈະຈື່ຢູ່ບໍ່ບ່າວ?
ບໍ່ຈື່ກັນຊ້ຳ.
ແນ່ ບໍ່ຈື່ບ່າວເອ.
ນ້ອຍໃສຊັ້ນນະ?
ນ້ອຍຢູ່ນະ.
ໂອ້ ເອົາຂອງມາ ອັນນີ້ມື້ນີ້ເຂົາຝາກມາກໍໄດ້.
ບໍ່ ເອີ ເວີຍ ເອີ ມາເລີຍ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ມານີ້ເຫິງແລ້ວວະ.
ບໍ່ໄດ້ມາຈະເຫິງ ບໍ່ມາໄດ້ໄຫນ.
ໂອ້ ຖຽງນາກາງນ້ຳພີ່ນ້ອງ ຄັກເກີນ. ໂອ້ ຄັກໆ ບັນຍາກາດໄດ້ວະ. ໂອ້ ໂອ້ ນີ້ເນາະ ເພິ່ນເຮັດກິນແຕ່ລະໝ່ອງແຕ່ລະມື້. ຖ້າໄດ້ກ່ຽວວະ. ປາດ ນ້ຳວ່າເອຈົນແລ້ວນະ ຕົວນີ້ຖ້າໄດ້ກ່ຽວຢູ່ປານນີ້. ໂອ້ ຕົວນີ້ມ່ວນແຮງພີ່ນ້ອງ ມັນຢູ່ກາງນ້ຳ ມັນເຢັນດີເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມາເກືອບປີບໍ່ຈັກ ບໍ່ໄດ້ມາດິນນີ້. ໂອ້ຍ ຫາກະຕື່ນມາເວີຍ. ສົມປູນຈະໄດ້ໄປ 10 ສອບ ລຸງທ່ານຕື່ນຢູ່ເນາະ. ໃຊ່ວ່າໄປກ່ຽວເຂົ້າ ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່ມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ມື້ນີ້ຊິໄປຕອນແລງ.
ໂອ້
ເອົາຂອງຝາກ ໄປໃຫ້ສາວປີສາວອາ.
ແມ່ນ.
ມາຜູ້ດຽວ.
ແມ່ນ ມາຜູ້ດຽວ.
ຂອງໃຜຫັ້ນ?
ມີຂອງອາໂປກັບຕີບອັນດຽວກັນ ແລ້ວກະອັນບອບบี้.
ໃສ່ໜ້າ
ຂອງອັນ ໂອເຄ ອີບອບ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເນາະເຮີ້ຍ.
ມັນຊິມາແຕ່ບ້ານພຸ້ນ ຄາວຽກຫຼາຍກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາ. ມັນ
ອີບອບກໍບໍ່ຢູ່.
ໄປໃສລະ? ບອບໄປບ້ານຜົວ. ບອບບັກອັນນີ້ໄປໂຮງຮຽນ.
ວ່າອັນນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ຕື່ນ
ຢູ່ນີ້ແຕ່ວ່າ
ເອີ
ອໍ ໄປໂທຫາ ອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຮອດແລ້ວເນາະ ດຽວໂທຫາທີມງານກ່ອນ ກະຊິມາຢູ່ບໍ່?
เย็นมาอยู่นี่ บ่คือบ้านข่อยฮ้อนฮ้อน
บ่เย็นบ่
แม่น มันไกลทางหลาย มันฮ้อน มันอายทางเขา โอ้ หากเห็นหน้าสาวตีบ
สบายดีพี่น้อง อู้ ของใคร
นี่แหละของเจ้าหั่นแหละ เอามาให้ฮอดบ้านพุ้นเนาะ
นี่นี่
กูซาตื่นมา โอ้ นอนอยู่อยากลุก กูซามานี่
บ้านอย่าง
อาโปได้ซะนะ
ฮะ คนเขาวะ
มีคนเขาไปไส บ้านหั่นบ่ ตอนนี้สาวตีบมาแล้วพี่น้อง อันนี้นี่เอาแล้ว
ของใครเนี่ยนี่
ของน้องอัน บ๊อบบี้ เจ้ากับอาตีบอันเดียวกัน
คนละอัน
อันเดียวกันแบบ เดี๋ยวเราแหละ นี่ใช้สาเขาได้บ่แม่นไหน
ป้า เอฟซีใจดีแท้
อันไหนก็ได้
ได้
อันไหนขาดเพิ่นเอามาจักเหลือเพิ่น
ของต่างประเทศไหน ตัวนี้เนี่ยตั้งโกโปร
บอกว่าตั้งกล้องหั่นแหละ มันมีหัวอยู่ในนี่ มันมีอีกอันหนึ่งแบบนี้ มันมีสองอัน มันมีอันนี้กับอันนี้คนละอัน มาคู่กัน
นี่แหละที่มา
แล้วลุ้น แต่ลุ้นเนาะ
ขาดไปดีเนาะ ว่ามีอะไรบ่
ออกมาเลือกเอาตัว
ตัวนี้มันคือสีดี
นี่ นี่แห่งนานี่ใหญ่นี่
เออ ตัวนี้
เนี่ยคือนี่
ไม้อันนี้เด้นี่ ไม้เซลฟี่แบบนี้นี่ มันงอได้อยู่นี่
คนละอันคือกัน
คนละอัน
โอ้
ค่ะ มันเอาเหอะ
งออะไรอีก
เออ
คือใจดีแท้เด้
มีรีโมทพร้อมละหาตัวนี้
นั่นเหรอ
มีรีโมทนี่
รีโมทเชื่อมต่อนี่ เขากดหม่องเขานั่งถ่ายคลิปนี่ เขากด มันก็บันทึกให้เลย
โอ้
อ้าว งออะไร
ได้
งอหัวกันนะ
แม่นหัวอันนี้มันนี่
แนวนี้ก็คักเนาะ เสียงดี งามดีเนาะ ค่ะ ครั้งแรกที่มาซื้อจะเชื่อค่ะกล่อง
เขาก็จะซื้อแหละ ผู้นี้แล้วผากมาให้กับผู้นี้แล้วเด้อไอ้นี่
โอ้
แต่เอามานี่
อันนี้มันหัวนั่นที่นี่ หัวขากล่องที่
ใส่ตัวใดก็ได้ เบิดสองอัน ตัวน้อยตัวใหญ่ได้เบิด
ขายังบ่มัน
โอ้โห ตัวนี้มันแกะออกบ่ได้ เนี่ย
หัวตัวน้อยนี่
มันมีนี่ นี่ นี่ มีสองอัน
ขายังอยู่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ว่ากูเนี่ย
โอ้ย
อุปกรณ์ในการถ่ายคลิป
แมน
เนาะค่ะ
เพิ่นเห็นข่อยถ่ายคลิปก็ว่าเอากลเด้เอาไม้ตัดไม้แล้วก็เอาโทรศัพท์ หนีบใส่ไม้เพิ่นเห็นโอ้เพิ่นว่าอีต้นก็เลย นี่พากมาให้
เป็นที่ใจดีแต่ว่ามีแต่โหมดเพิ่นว่านี่
แมน
บีบกล่องโอ้ค่ะก็ดี <laughs> พอจำเป็นตอนนั้นนี่
บ่ต้องย่างไปกดไปอีก
อย่างแต่เฮ็ดบ่เป็นตอนนั้นเนาะ
อยากเฮ็ดบ่เป็น
ที่เสื่อมใส่จัง
มันเชื่อมบลูทูธนั่นแหละ
นั่นบ่
ไม่สิว่า
แมน
ตัวนี้ชื่อง่ายแล้วมันเบา
คักตัวนั้นมันงออะไรดี
สบายดีพี่น้อง
เจ้าก็อันหนึงบ่
แมนคนละสองอันแบบนี้อันนี้ก็อันค้าต่างกล้อง
อืม
เอา
โชคดีแต่เด้
ดีใจแล้วเป็นจือว่าหาย ขบเลย
จะเอาตัวอะไร จะเอาตัวนี้บ่จะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้จะเอาตัวนี้
ตัวไหนก็ได้นะขอประจักษ์หลอกเฮ็ดบ่เป็น
นี่ตัวนี้เนี่ยมัน
ตัวนี้เนาะเอาตัวนี้ก็ได้
คาดว่ามันนาดีมันหนักดี
อืม เอาตัวได้มันเฮ็ดง่ายๆเลยจะได้ยาเสียดฮัก <laughs> เพราะว่าเลย
ว่านี่ก็มาเฮ็ดท้องข่อยหัก เติมเลย จอดแต่จอดเราเฮ็ดหักบัดนี้แล้วบ่ได้ใช้
ฮักเลยอีเนาะตัวไหนก็ดี
หักสามเทื่อแล้วบัดนี้บ่เดียวเลย
อันตื่นนะบอกอัน ตัวหานบ่ติด
อันตื่น
ใส่มันครัวอะไรตู้เนาะแบบพักตัวนั้นใช่ ตัวนี้ก็สิบักอัน
ตัวนี้ มันหมุนบ่ได้มันมีแต่เอาขึ้นเอาลงอย่างเดียวบ่คือตัวนี้มันได้หมุนตัวนี้ได้
ใส่ทุกอย่างเหรอ
มันหมุนนี่ได้ แต่มันได้แต่ทางต่าง ทางนอน
เห็นอะไรทางต่างมันสิได้ว่าถือถ่ายขีด
กระบ่ทางนอนไปทางนอนทางต่างบ่ได้แบบสิไลฟ์สดแบบเขาตั้งขึ้นนะ
โอ้
ตัวนี้มันหมุนได้เบิดตัวนี้
เนาะตัวนี้มันได้เบิด ตัวได้ขากเองของจ๊ะ
เอาจะเอาตัวใด
ตัวได้มันสับใส่ง่ายๆก็สำหรับตูก็สิเอา ขนาดในกระมุนคือกันเหรอ
แมน
จะได้ค่ะ
พอ พอเครือ บ่บีสิฮู้อีดอก
เขาบ่ฮู้
ข้อยก็ยังบ่ฮู้คนคือกันข้อยเห็นข้อยถ่ายคลิปนี้ว่าถามว่าให้ถามมาเบากลนะติดต่อกับเบากลว่ามันเขียนชื่อในหันว่ามีเบากลเบาเออโปตีบ๊อบบี้น้องอันเท่านั้น
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อดีใจเลยค่ะก่อน
เออพอเครือบ่
แม่น
เสือ
ขอบใจพอเครือเด้อ
ป้าฝากมาแกะ
อุปกรณ์ถ่ายคลิปพี่น้อง สติสะอาด
ตอนนี้น้องอันมาเลยพี่น้อง
บ่ซื้อก็บ่ละ
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเอารถแล้ว
บ่าวเอมีเอียงมาให้นี่
หาลังกล้องเลยอุปกรณ์หาเงิน
โอ้ ขาตั้งกล้อง
แมน
ปาด
ฝากบ่
ผู้ใดฝากมาให้
พอเครือทางอเมริกา
โอ้
มาแต่ประเทศเนาะ
ขอบใจพอหลายๆเด้อเนาะฝากขากล่องมาให้พุ่นนะ
ຊິເອົາຕົວໃດສອງອັນນີ້ ຕົວໜຶ່ງຊິເອົາຕົວນີ້.
ຮະ?
ດຽວເອົາໂລດແຫຼະ.
ເອີ ສອງອັນ ຂອງບໍ່ປຽກຂອງເຈົ້າ.
ເດ້ ມີອັນນີ້ນຳອັນໜຶ່ງ ມີອີກອັນໜຶ່ງໃນຕົວນີ້ແບບນີ້.
ເອົາຕົວໃດກໍໄດ້.
ນີ້ເດ້ ອັນນີ້ຕົວນີ້. ເພາະວ່າຄິດວ່າຊິຊື້ຢູ່ ພໍດີເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ພໍດີເລີຍ.
ແຕ່ວ່າຊິຊື້ຄືກັນນະ ວ່າຊິຊື້ປີໃໝ່ນີ້ ວ່າຊິເປີດໄຟໄລຟ໌ສົດ.
ມັນຍາກເດ້ ເວລາຖ່າຍຄລິບເຮົາຕ້ອງໃຊ້ຂາຕັ້ງກ້ອງມາຢູ່.
ມື້ໜ້າພາໄມ້ໄຜ່ແຫຼະ ສັກລົງຂີ້ດິນ ຕອກລົງຂີ້ດິນ ເອົາໂທລະສັບຊູບໄວ້. <laughs> ໂອ້ ຄືມັນຊິເຫັນແລ້ວແຫຼະ ເທີວ່າ
ເຫັນຢູ່ ແຕ່ກໍໄອ້ລອນເຫັນ ເອົາຂ້າງໄປກົກໄວ້.
ງໍຄາມໄດ້ນະ ມັນອ່ອນ ຄາມ
ຄາມັນ
ແມ່ນ
ມັນງໍໄດ້.
ເອີ ອັນເນາະ ຄັກເລີຍ
ຄັກ ແຕ່ວ່າແມ່ນຄື
ມັນຫາກຍືດບໍ່ໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕົວນີ້ກໍແບບຄືກັນເນາະ.
ເນີ້ຍແມ່ສາວຕີບ
ເອົານີ້ແຫຼະ
ຄິດນ້ອຍຄິດໃຫຍ່ແທ້ເນາະ.
ເຂົາມາຈ້າງ ເຂົາວ່າບໍ່ເຄີຍໃສ່ຂາກ້ອງຈັກເທື່ອ <laughs> ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າມັນໝູນໄດ້ແຕ່ດຽວ.
ຈັບໂທລະສັບບໍ່ ສະບາຍດີຊິບໍ່?
ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າມັນໝູນໄດ້ຢ່າງດຽວກໍພໍແລ້ວ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ມັນໜ້ອຍໂພດເນາະ ອັນນີ້ແຫຼະພໍດີ.
ມີແຕ່ບອບบี้ບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍອາໂປຄາວຽກເນາະ ທີ່ວ່າ
ຝາກເຂົາຈັ່ງໃດ
ຝາກໄວ້ນີ້ກ່ອນ ເອົາມາເອົາ ຮະ
ເຂົາຝາກເຂົາຈັ່ງໃດ?
ນີ້
ໂອ້ຍ ໂງ່ແທ້ເນາະ.
ໂອ້
ເອົາ ດຶງມັນເຂົ້າ ມັນບໍ່ເຂົ້າເວີຍ. ເອົາຕິ ຊິເອົາຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ ສີດຳ.
ເກືອບຊື້ຄືກັນແຫຼະ. ໂອ້ ກໍເລີຍວ່າພໍດີຄົນໂທມາ ມາເອົາຂອງຝາກແລ້ວວ່າ. ຄືຄົບແລ້ວເນາະ ບໍ່ລືມຫຍັງດອກ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍເຖິງເວລາອັນສົມຄວນແລ້ວເນາະ ໄປເດີນທາງກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄາວຽກຢູ່ເຮືອນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຮັບເບິດທຸກຄົນເດີ ຂອບໃຈພໍ່ຫຼາຍໆເດີ ພໍ່ເກືອ.
ຂອບໃຈພໍ່ຫຼາຍໆທີ່ຝາກມາໃຫ້ພວກເຮົາເນາະ ດີໃຈເນາະ.
ຮອດມື້ແລ້ວເນາະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໄປ ຂ້ອຍກັບກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ເອີ ຂອບໃຈເຈົ້າຄືກັນທີ່ມາສົ່ງ.
ຂອບໃຈບ່າວເອເນາະ ມາສົ່ງຮອດທີ່.
ໄປ ເມືອກ່ອນເດີປານ.
ນັ້ນແຫຼະ ປານ ນາບ່າວຊິເມືອແຫຼະ.
ປາເມືອກ່ອນເດີ ບາຍບາຍນະ ບາຍບາຍນະ. ໂອ້ ບໍ່ຈື່ກັນຊ້ຳ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິເດີນທາງກັບແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າຄາວຽກ. ບໍ່ລືມຫຍັງບໍ່ວະ? ບໍ່ ບໍ່ຫຍັງດອກ. ເຮົາຈອດລົດໄປຝາກພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຍ່າງກັບເນາະ ວ່າເຮົາເຂົ້າມາບໍ່ເຫິງປານໃດ ເຮົາພາເອົາເມືອແດ່ ຄາວຽກຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ເກັບຫອຍບໍ່? ໂອ້ ມື້ນີ້ບໍ່ຮ້ອນປານໃດປະ? ໂອ້ ຖຽງໄອ້ວິນຢູ່. ຕອນນີ້ກໍຮອດມືທຸກຄົນແລ້ວເນາະ. ຂອບໃຈພໍ່ເຄືອຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຝາກຂອງຂາຕັ້ງກ້ອງມາໃຫ້ເນາະ ແນວຫາເງິນຫາຄຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ດຽວໄປພໍ້ກັນຢູ່ຄົວພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະຖ່າຍວິວຢູ່ຄົວໃຫ້ເບິ່ງ. ອັນນີ້ຮອດຄົວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນປະ. ສະພານໄມ້ໄຜ່ບ້ານຕ່າງຫຼາງເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມານີ້ປະມານຕັ້ງແຕ່ຊ່ວງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍເດືອນເຕີບເນາະ ບໍ່ໄດ້ມານີ້. ໃຜຄາວຽກໃຜວ່າຊິມາລ່ອງເຮືອຫຼິ້ນກັບບ່າວສຸກບ່າວນ້ອຍເນາະ ເພິ່ນກະ ເຮົາກະຄາວຽກ ກະເລີຍບໍ່ໄດ້ສູ່ພໍ້ກັນປານໃດ. ກະຂອບໃຈທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນເດີທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວກະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາບ່າວເອເນາະ. ຂອບໃຈທີ່ສະໜັບສະໜູນບ່າວເອຕະຫຼອດມາເນາະ ກະຂອບໃຈທີ່ຄອຍຊັບພອດບ່າວເອຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຂອບໃຈພໍ່ເຄືອເດີທີ່ຝາກອຸປະກອນຫາເງິນຫາຄຳໃຫ້ເຮົາເນາະ ຂາຕັ້ງກ້ອງ. ຮອດມືທຸກຄົນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຮອດມືທຸກຜູ້ທຸກຄົນແຫຼະ ໄດ້ຮັບທຸກຄົນແຫຼະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ໄປພີ່ນ້ອງ ບ່າວເອຊິຂໍຈົບໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂຄສະນາບ່າວເອເນາະ ເພື່ອເປັນການສະໜັບສະໜູນທາງ ພົບກັນ EP ໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ. ໂອ້ ເຕີບເລີຍນີ້. ໂອ້ ມື້ນີ້ສາຍດຽວມື້ນີ້. ເຮົາເມືອ ເຮົາຊິເມືອເຮັດວຽກຕໍ່ເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ສັນວັນດີພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກເປັນວັນຄ້າຍວັນເກີດຂອງບ່າວເອເນາະ ກໍເລີຍວ່າຊິໄປເຮັດບຸນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເຮົາກໍເຮັດສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ແລ້ວກໍເອົາຂອງ ຊື້ຂອງຂະໜົມເຂົ້າຕົ້ມໄປໃຫ້ແລ້ວເນາະ. ຄືວ່າວັນທີ 10 ເດືອນ 4 ເນາະ ເປັນວັນເກີດຂອງບ່າວເອ ເປັນມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຈັດງານອີ່ຫຍັງ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກອບແຮງຊ່ວງນີ້. ໂອ້ ຂີ່ໄວແທ້ວະ. ແລ້ວກໍຂອບໃຈຄຳອວຍພອນເນາະ ສຳລັບອວຍພອນວັນເກີດໃຫ້ບ່າວເອທຸກຄົນເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໄປພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນ ບາຍບາຍ.